ในเช้าวันที่สดใสของฤดูใบไม้ผลิ เด็กหญิงแอนนาและเด็กชายทอมได้เข้าสู่ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ครั้งแรก เด็กหญิงแอนนา สาวน้อยผมยาวในชุดเดรสสีฟ้า เดินมาชมเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ตั้งเรียงกันอย่างตื่นตาตื่นใจ ส่วนเด็กชายทอม ในชุดเสื้อสีขาวกับกางเกงสีน้ำตาล นั่งลงที่โต๊ะคอมพิวเตอร์เรียบร้อยตรงหน้าคีย์บอร์ดและจอภาพ
แอนนา ดูสิ นั่นคือคอมพิวเตอร์ที่พวกเราจะใช้เรียนวันนี้นะ
ครูมด ยิ้มให้แก่นักเรียนและเริ่มอธิบาย สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์กันนะคะ
แอนนา กวาดตามองเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่อง ในแต่ละเครื่องมี จอภาพ เคส แป้นพิมพ์ และเมาส์วางเรียบร้อย
ครูมดครับ แล้วแต่ละองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นี่มีหน้าที่อะไรบ้างหรอครับ
ครูมดยิ้มและเริ่มอธิบาย จอภาพนี้ใช้สำหรับแสดงผลข้อมูลให้เราดู ส่วนแป้นพิมพ์นี้ใช้สำหรับพิมพ์คำสั่งหรือข้อความเข้าไปในเครื่อง และเมาส์นี่ใช้เพื่อควบคุมลูกศรบนจอภาพ
แอนนาสนใจเมาส์และลองคลิกดู โอ้ มันเคลื่อนไหวได้จริงๆ ด้วย เธอกระซิบบอกทอม เขาหัวเราะและพยักหน้า หลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบพื้นฐานแล้ว
ครูมดได้ให้เด็กๆ เล่นเกมการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานง่ายของคอมพิวเตอร์ ซึ่งทั้งแอนนาและทอม ต่างรู้สึกสนุกสนานที่ได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ โดยผ่านสื่อการเรียนรู้อันสนุกสนานที่สุด
แอนนา การเรียนรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นี่สนุกจังเลยเนอะ
ใช่แล้ว ทอม ฉันเห็นด้วย คอมพิวเตอร์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย
เด็กทั้งสองคนต่างรู้สึกตื่นเต้น และรอคอยบทเรียนต่อไป ที่จะมีสิ่งใหม่สิ่งใหม่ และสนุกสนานรอคอยพวกเขาอยู่เสมอ